ก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานเลนโหลนที่ชอบเลข4กันทุกๆคนนะครับและวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยกับนักปักและในวันนี้ผมก็มากับเธอคนนี้แอนนาคามิอีอีอีบอกเลยว่าอีทั้งเรื่องงั้นผู้หญิงที่เป็นแฟนผมคนนี้ผมจะขอเรียกเธอว่าน้องแอนนาละกันนะครับและส่วนเนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะเป็นแบบว่าเพื่อนสมัยเด็กอะไรประมาณนี้อ่ะนะงั้นถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่พร้อมจะสี่มือตัวเองแล้วก็ไปฟังเรื่องของเธอคนนี้กันเลยแอนนาคามิอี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 ทั้งเรื่อง
และก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปโดย s o b e b e t 149 ใครที่สนใจแล้วก็คลิกไปที่ลิงก์ ID Line ใต้คลิปได้เลย
และพอเปิดเรื่องมานานเราจะเห็นคนทั้ง 3 คนที่กำลังนั่งกินเบียร์กันยังมีความสุขนะครับและไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็เป็นพระเอกของเรื่อง และส่วนเธอคนนี้ก็คือแอนนานะครับเธอเป็นเพื่อนสมัยเด็กของไอ้พระเอกและก็ยังเป็นนางเอกของเรื่องนี้อีกด้วย และดูเหมือนว่าน้องแอนนานั้นมันจะแอบชอบไอ้พระเอกอยู่นะครับแต่ทว่าไอ้พระเอกนั้นมันก็ไม่รู้เรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญไปกว่านั้นไอ้พระเอกของเรื่องนี้มันก็มีแฟนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและผู้หญิงคนนี้ก็คือแฟนของไอ้พระเอกนะและในตอนที่ทุกคนกำลังนั่งกินเบียร์กันยังมีความสุขอยู่นะอยู่ดีเบียร์มันก็หมดใช่ไหมครับแฟนของไอ้พระเอกมันก็เลยอาสาที่จะไปซื้อและตอนนี้ก็มีพระเอกกับนางเอกอยู่กันแค่2คน และในตอนที่พระเอกมันอยู่กับนางเอกกันแค่2คนใช่ไหมครับไอ้พระเอกมันก็พูดขึ้นมาว่าจริง ๆ แล้วแฟนของมันนะครับนอกใจมันและก็ไม่มีอะไรกันกับคนอื่น และพอไอ้พระเอกมันรู้เรื่องนี้มันก็เลยคิดที่จะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมครับและผู้หญิงคนนั้นมันก็เลยตามง้อไอ้พระเอกนะครับและก็ให้เหตุผลกับไอ้พระเอกไปว่าตอนนั้นมันเมามันก็เลยไม่รู้ตัวนะครับอันนี้ที่ผมพูดอยู่นี้ก็คือไอ้พระเอกมันเล่าให้นางเอกฟังอยู่นะครับแล้วจากนั้นไอ้พระเอกมันก็พูดขึ้นมาว่าเดือนหน้าแฟนของมันจะต้องไปไหนสัก2-3วันนี่แหละครับมันก็เลยต้องอยู่บ้านคนเดียวที่นี่สัก2-3วันนะและพอนางเอกได้ยินอย่างนั้นก็ตาโตขึ้นเลยนะที่จริงแล้วตัวของนางเอกมันเป็นคนสูบบุหรี่นะครับและพอคือนางเอกมันรู้ว่า 2-3 วันเดือนหน้านะครับพระเอกมันว่างใช่ไหมนางเอกมันก็เลยพูดออกมาเลยนะครับว่าถ้า1เดือนต่อจากนี้ฉันเลิกสูบบุหรี่ได้ 2-3 วันที่แฟนเธอไม่อยู่ฉันขอได้ไหมนางเอกก็พูดคำนี้ออกมาเลยนะไอ้พระเอกมันก็ตอบนางเอกไปว่าได้เลยนะเพราะว่าไอ้พระเอกนั้นมันมีความเชื่ออยู่ว่าใครที่มีความอยากมนุษย์ไม่สามารถที่จะหยุดความอยากของตัวเองได้นะและก็คือไอ้พระเอกมันก็แค่ตอบไปงั้นๆนะครับคือไม่ได้คิดจริงจังอะไรเลยนะแต่ทว่านางเอกคือแบบจริงจังมากๆเลยนะจริงจังกับเรื่องนี้แบบสุดๆเลยอะแล้วก็1เดือนผ่านไปนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่แฟนพระเอกมันจะต้องไปข้างนอกเลยนะและคือตอนนี้พระเอกมันก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมครับและคือแบบแฟนของไอ้พระเอกออกไปยังไม่ถึง1นาทีเลยนะครับโอ้โหนางเอกคือเก็บข้าวของมาที่นี่แล้วนะโอ้โหโคตรขัดเลยนะครับนางเอกคนนี้แล้วหลังจากที่นางเอกเข้ามาแล้วนะครับนางเอกก็ได้มาทวงสัญญาที่เคยสัญญาไว้กับไอ้พระเอกนะไอ้พระเอกมันก็ทำหน้างงเลยนะครับเอ้ากูไปสัญญาไว้ตอนไหนวะอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับว่าลืมไปแล้วนะและพอไอ้พระเอกมันเห็นหน้าที่จริงจังของนางเอกใช่ไหมครับมันก็พูดออกมาทันทีเลยนะครับว่าจำได้แล้วอ๋อฉันจำได้แล้วและเหตุผลที่นางเอกต้องจริงจังขนาดนี้ก็เพราะว่าเธอนั้นมีความคิดว่า 2-3 วันนี้เธอจะต้องทำให้พระเอกนั้นตกหลุมรักเธอให้ได้เลยนะและพอนางเอกได้โอกาสใช่ไหมครับนางเอกก็เดินเข้าหาไอ้พระเอกเลยนะโอ้โหนี่คือแบบโคตรคันนะครับแบบสะสมมานานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็บุกจู่โจมพระเอกเลยนะเหมือนว่าตัวเธอนั้นเป็นตัวเปิดประจำหมู่บ้านเลยนะและฉากนี้คือนางเอกคือแบบทำทุกอย่างก่อนเลยโอ้โหพระเอกแม่งโคตรฟินแล้วก็กินเวลาไปโคตรนานแล้วจากนั้นก็จุกอ้าวเรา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 ราปะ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 โพราเลยก็กินเวลาไปโคตรนานนะครับโคตรนานจริงๆอ่ะครึ่งเรื่องได้เลยมั้งฉากนี้อะครับแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ทำทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวล้างจานหรือว่าทำกับข้าวหรือว่าโอ้โห ผมนี่อยากจะมีเพื่อนสมัยเด็กแบบนี้จังเลย แต่ทว่าในตอนที่เธอจูอาโฮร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 าไปฉากเมื่อกี้นะครับเธอก็ได้สารภาพกับไอ้พระเอกนะครับว่าเธอชอบไอ้พระเอกอย่างมากเลยนะชอบมาตั้งนานแล้วด้วยนะแต่ทว่าตัวของไอ้พระเอกเนี่ยมันก็เพิ่งมารู้ตอนนี้นะครับว่านางเอกชอบมันขนาดนั้นเลยนะครับแล้วมาคือแบบในใจมันก็รู้สึกชอบนางเอกอยู่ด้วยนะและคือไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึง spoil หนังแปลกๆเพราะเนื่องจากที่ตอนนี้ผมเจ็บคออยู่นะครับเจ็บมากๆเลยนะเพราะผม spoil อยู่หลายเรื่องมากเลยนะโอ้โหหลายช่องอ่ะพูดง่ายๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่เข้าหูใครบางคนก็ถ้าเสียงปกติก็จะกลับมา spoil เหมือนเดิมนะแล้วก็คือช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับความสัมพันธ์ของไอ้พระเอกกับนางเอกมันก็เริ่มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแบบพระเอกมันก็รู้สึกชอบนางเอกขึ้นเรื่อยๆอะครับและคือหลังจากที่พระเอกกับนางเอกมันเพิ่งตื่นนอนใช่ไหมครับนางเอกก็ได้ถามพระเอกไปว่าวันนี้มีงานหรือเปล่าคะอะไรประมาณนี้นะครับพระเอกมันตอบว่าไม่มีใช่ไหมครับนางเอกแม่งบุกทันทีเลยนะแล้วจากนั้นฉากนี้ก็กินเวลาไปโคตรนานอีกนะครับโอ้โหจูอาโฮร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 าปะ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 โฮราเลยก็กินเวลาไปโคตรนานแล้วหลังจากนั้นไอ้พระเอกกับนางเอกมันก็พากันไปจูอาในห้องน้ำบ้างตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นเลยทำให้ความสัมพันธ์ของไอ้พระเอกกับนางเอกนั้นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะและคือในใจของไอ้พระเอกมันก็เริ่มรู้สึกชอบนางเอกแล้วนะครับและคือตอนนี้ในใจของไอ้พระเอกมันก็คือมีทางเลือกอยู่2ทางนะครับโอ้โห หล่อเลือกได้แล้วฉากได้ตัดมาที่เช้าวันต่อมานะครับก็คือแฟนของไอ้พระเอกมันจะกลับมาแล้วนะและคือตอนนี้นางเอกกับไอ้พระเอกมันก็รู้สึกผิดกับเรื่องที่ทำไปอย่างมากเลยนะแต่ทว่าฉากในตอนเช้านี้คือนางเอกไม่ได้เป็นคนบุกนะครับพระเอกเป็นคนบุกเองนะและคือก่อนหน้านี้คือนางเอกบุกก่อนตลอดนะครับแต่ทว่าครั้งนี้พระเอกมันบุกบ้างนะแล้วจากนั้นก็ทำการจัวอ้าฮูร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 าแล้วก็กินเวลาไปโคตรนานนะครับโคตรนานจริงๆเลยฉากนี้และสุดท้ายก็ถึงเวลาที่แฟนของไอ้พระเอกมันก็กลับมานะครับและก็ถึงเวลาที่นางเอกนั้นจะต้องไปแล้วนะโอ้โหฉากนี้คือโคตรสงสารนางเอกเลยนะครับแล้วก็คือนางเอกก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับนอกจากได้แค่มองแล้วก็ยิ้มส่งให้พระเอกนั้นมีความสุขนะโอ้โหนี่มัน skill นางเอกที่แท้ true เลยนะครับโอ้โหผมขอไปรับผู้หญิงคนนี้มาอยู่ที่บ้านได้หรือเปล่าเนี่ยแต่ทว่าถึงนางเอกจะพยายามยิ้มสักแค่ไหนนะครับแต่ทว่าในใจของเธอก็เสียใจอยู่ดีนะครับที่เสียพระเอกให้กับคนอื่นไปนะเนื่องจากที่แบบเธอรักพระเอกเอามากๆเลยนะก็อย่างว่านะเสียคนรักให้คนอื่นไปก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาป่ะครับแล้วฉากก็ได้ตัดไปที่พระเอกนะครับพระเอกมันก็ได้เดินเข้าไปหาแฟนมันใช่ไหมครับแล้วมันก็บอกว่ามีเรื่องบางอย่างที่จะบอกแล้วจากนั้นหนังก็ตัดจบทันทีเลยนะงั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับโอ้โหง่วงมากๆครับแล้วก็เจ็บคอมากๆด้วยนะครับผมอาจจะ spoil แปลกก็ต้องขออภัยด้วยนะงั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย